สวัสดีครับ พบกับผมช่างแบงค์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มีงานนะครับ ซ่อมโทรศัพท์มาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ เป็นงานง่ายๆนะครับ เอ่อ เสียที่ซอฟต์แวร์ เอ๊ะไม่ เครื่องไม่ได้เสียแล้วครับ เกิดจากผู้ใช้มากกว่านะครับ ก็คืออ่าปัญหายอดฮิตเลย และก็ โอ้ เป็นรายได้หลักเลยของช่างบางร้านนะครับ รวมทั้งร้านช่างแบงค์นะครับ ก็คือ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ล็อกรหัสวาดแล้วลืมครับผม ลืมครับ ก็ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่า เอ๊ะทำไมคิดตังค์เป็นร้อย สองร้อย สามร้อยบ้างนะครับ ก็ ช่างแบงค์ก็ ไม่เทพพอที่จะเดาออกได้นะครับ ว่าวาดอะไร ช่างแบงค์ก็จะใช้หลักการของช่าง นะครับ ในการทำนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ จะมีหลักการยังไงนะครับ ทำง่ายขนาดไหน ลองเพื่อนๆมาติดตามรับชมกันเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่างแบงค์นะครับ รบกวนกรุณากดติดตามใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกด Subscriber นะครับ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากที่ได้ เกริ่นไว้ตั้งแต่ intro ของคลิปที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเครื่องนี้ก็คือเครื่อง True Smart สามจุดห้า Touch นะครับ เครื่องรุ่นใหม่นะครับของ True Move ซึ่ง Hand Reset มือไม่ได้นะครับ ต้องใช้โปรแกรมนะครับ เท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างแบงค์ใช้ Mac โอ เอส นะครับ แต่ช่างแบงค์ได้ทำการ ลง Windows นะครับ เพื่อ จะจัดการเจ้าเครื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ เป็น Windows เฉพาะกิจนะครับ เป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็คือว่าปกติ Mac ตัวนี้ครับ โอ เอส เป็น Yosemite นะครับ คือจะลงได้แต่ Windows แปด ขึ้นไปนะครับ ส่วน Windows เจ็ด จะลงไม่ได้นะครับ แต่ช่างแบงค์ต้องการใช้ อ่า Windows เจ็ด สามสิบสอง บิตนะครับ เพื่อจัดการ ต้องเป็น Windows เจ็ด สามสิบสอง บิตด้วยนะครับ เพื่อจัดการเจ้า True Smart สามจุดห้า Touch เนี่ยครับ ส่วนวิธีการลง Windows บน Mac ยังไงนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ที่โชว์ขึ้น หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเข้า Windows กันเลยครับ นี่ครับ ใช่ ปั๊บแน่โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ ต้องโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า shuame นะครับ เนี่ยครับทางแบงค์โหลดมาแล้ว ส่วน ท่านที่จะไม่รู้ว่าจะโหลดจากที่ไหนนะครับช่างแบงค์จะทำลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็รบกวนกดติดตาม ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับติดตามช่อง Sbaymobile tv นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลย นะครับผมนี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับ shuame เป็นภาษาจีนนะครับจะเชื่อมต่อ ยู เอส บี Debug นะครับ จะเชื่อมต่อยังไงเราเราจะเข้าไป debug ได้ยังไงเพราะมันติดหน้าจอ เนี่ยครับจอวาดเนี่ยครับ เนี่ย เข้าไป debug ไม่ได้ครับถ้า debug ไม่ได้ก็เชื่อมไม่ได้ครับ debug ยู เอส บี นะครับแต่มันมีวิธีนะครับทำตามช่างแบงค์ช้าๆนะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นช่างแบงค์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า อันนี้คือ วิธีการนี้คือจัดการเจ้าเครื่องนี้โดยเฉพาะเพราะว่ามัน hand reset มือไม่ได้ครับ โดยที่ ไม่ต้องแฟลชโปรแกรมใหม่นะครับอ่าเริ่มไปเลยนะครับ กดปุ่ม เปิดเครื่องสองวิครับหนึ่งสองกดปุ่มบวก หนึ่งสองสามสี่ห้า พร้อมกันนะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องครับ แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยปุ่มบวกครับ อ่านะครับ จะเห็นใช่ไหมฮะจอจอจอจะออกฟ้ารอครับ รออย่างเดียวครับ ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ออกเย็นละ รอครับรออย่างเดียวเลย โอเคครับจะเข้าหน้านี้นะครับ เนี่ยฮะ กดรีเซ็ตครับ หน้านี้จะขึ้นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นจะไม่ขึ้นอย่างนี้ กดรีเซ็ตครับ อ่า นี่ครับจะรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มเอ่อรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้นอย่าเพิ่งดีใจนะครับ กล่าวว่าโอ้โหเราเข้า Factory Reset ได้โดยที่ ไม่ต้องใช้โปรแกรมแล้วกดรีเซ็ตโทรศัพท์ครับติดรหัสว่านเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ครับตายเหมือนเดิมครับต้องเข้าไปเปิด ยู เอส บี Debug Mode ครับเพื่อใช้โปรแกรมในการจัดการนะครับอ่ะ เข้าไปเลยครับ นี่นะครับนี่ก็เหมือนกับเราเข้าไปในคือเปิดประตูประตูหน้าบ้านได้แล้วเป็นถ้าเป็นโจรนะตอนนี้เข้าไปถึงห้องครัวแล้ว นะครับก็ การเปิด Debug นะครับก็คือตาม ตอนแรกนะครับเนี่ย ไอคอนนี้จะไม่มานะครับเนี่ยสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จะต้องเข้าไปที่ เกี่ยวกับนะครับ นี่ครับเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับเนี่ย เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วเข้าไปกดที่เวอร์ชัน นะครับสองสามสี่ห้า เนี่ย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 กดที่เนี่ยครับ นะฮะเนี่ยหมายเลขบิลนะครับ กดประมาณห้าครั้ง กดเนี้ยหนึ่งสองมันจะมีนะมันจะนับถอยหลังแต่ผมผมผมได้ทำการกดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันเลยขึ้นว่าไม่จำเป็นต้องพัฒนาเอ่อ เอาเนี่ยไม่จำเป็นคุณเป็นมาคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว นะครับ เนี่ยก็กดตรงหมายเลขบิลอ่ะห้าครั้งนะครับ มันจะนับถอยหลัง สี่สามสองหนึ่งปุ๊บ ไอคอนตัวนี้ก็จะโผล่มาเลยครับสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เข้าไปครับ เปิด Debug Mode ครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะเนี่ยครับปิดอยู่อย่างนี้เลย ครับ ให้เปิดครับ ตกลงครับ เลื่อนลงมาครับ การแก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี ครับ ตกลงครับ แค่นี้ครับ เปิด Debug แล้วครับ เสียบสาย ยู เอส บี ครับ อันนี้ผมใช้สอง Windows นะครับ ก็จะ connect to Windows นะครับ ไม่ connect to Mac นะ รอครับ เนี่ยครับ อ่าอันนี้ลบไปครับ นะครับ เจอแล้วนะฮะ True Smart สามจุดห้า Touch Screen ครับ รอนะครับ รอ รอจนเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น Windows ที่ครอบ Mac โอ เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ จะเร็วปุ๊ดปั๊ดเหมือน Windows แท้ๆ อยู่บนเครื่อง แท้ๆ เครื่อง พี ซี เครื่องแท็บเล็ตนี่ คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับ อ่า เข้าได้แล้วนะครับ จำไว้เลยนะครับ พอได้เชื่อมต่อเรียบร้อยเสร็จเนี่ยฮะ จะโชว์ หน้า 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 หน้าปัจจุบันที่เรา ที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ให้เข้าตัวนี้ครับ นี่ ภาษาจีนเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะครับ เข้ารูปตัวนี้ครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เข้าไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจภาษาจีนอ่านไม่ออก ออกไม่ออก ผมไม่รู้ว่า ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ นี่เรามาตรงนี้เลยครับ Recovery ครับ คลิกครับ ชืด ยังไงผมรู้แต่ว่า สีน้ำเงินนี่น่าจะเป็นเยสนะครับ <laughs> อ่ะลองครับ เยสดูครับ Recovery นะฮะเครื่องจะรีสตาร์ทครับ จากเมื่อกี้ที่ติดอยู่นะครับ เราสั่ง Recovery ครับ อ่า จะขึ้นหน้านี้นะครับ หุ่นยนต์นอนตายนะครับ ก็คือว่า เรากดมาหน้านี้ไม่ได้ เราต้องใช้โปรแกรมเข้ามานะครับ อ่าเราลองกดปุ่ม power ครับ มาไหม กดปุ่มโอเคครับ กดปุ่มบวกนะครับ volume บวกนะครับ จะเข้าหน้าเนี่ยเป็นหน้าหากินของช่างเนี่ย ถ้าช่างเข้าหน้านี้ เมื่อไหร่นะครับ ก็คือ รับทรัพย์ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมานะครับ มาที่ Wipe Data Factory Reset นะ โอเค คราวนี้ก็มาอ่านภาษาอังกฤษดูนะครับว่าเรา enter โดยใช้ปุ่มอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะอ่านว่า volume up down to move high enter นะครับ อ่าเดี๋ยวลองกด enter ดูครับ โอเคครับ เลื่อนลงมาเลย กด yes ครับ รอครับ จนกว่าจะเสร็จ พอเข้าหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ ทำการรีเซ็ตได้เลยครับ มันรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ reboot system now ครับ กดตกลงครับ อ่า เดี๋ยวเรา กลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็มารอเครื่อง reboot นะครับ รอเลยครับ คอยดูซิว่าคราวนี้จะได้ไหมอ้าวโห อันนี้รับตังค์แล้วครับ ยิ้มนะฮะ ช่างแบงค์ยิ้มนะได้ตังค์แล้วเคสนี้ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการรับมือเครื่องสารพัดยี่ห้อเลยนะครับ ที่หลั่งไหลมาจากประเทศจีนนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้กับ ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะใน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในในประเทศไทยเครื่องจีนเท่านั้นแหละครับ Oppo Vivo โอ้สารพัดนะครับ อย่าไปหลอกตัวเองว่ามันเป็นเครื่องยี่ห้อแบรนด์นะครับ มันเป็นเครื่องจีนเท่านั้นแหละครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วครับ เมนูภาษาไทยครับ ใส่ซิมข้ามครับ ยังไม่ใส่ครับ Wi-Fi ข้ามครับ ข้ามไปเลยครับ ไปครับ ไม่ต้องเซตอะไรครับ เวลาปัจจุบันนะครับ อันนี้วันนี้วันที่นะครับ ห้า วันที่สิบสองครับ สอง เดือนห้าครับพค สิบหกครับ เสร็จสิ้นครับ เวลาครับ สิบเจ็ด ขอตั้งเวลาก่อนนะครับ โอ้ ห้าโมงสี่สิบครับ พัดย่างจริงฮะ สี่สิบเอ็ดอ่ะ หลังเที่ยงครับ เสร็จ มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับ ทำตัวตามสบาย โอ้ ผมสบายอยู่แล้วครับเนี่ย ยินดีต้อนรับทำตัวตามสบายครับ ตกลงครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่า มันต้อง recovery mode ก็คือ ข้อมูลมันจะหายหมดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่เมมใส่ พยายามแนะนำลูกค้านะครับ ว่าพวกรูปภาพรูปอะไรให้เซฟลงเมมไว้ให้หมดเลยนะครับ เวลาเราตั้งค่านะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนกด subscriber นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าดูจากโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ถ้า ดูจากคอมพิวเตอร์ก็ กดจาก Intro และ Outro ได้เลยนะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถาม คอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ